โอเค แก้วสองใบนี้นะครับ แก้วทรงตรงๆ แบบบ้านเราเรียกว่าแก้วงานวัดเนี่ยนะครับอันนี้เรียกว่าแก้วทรงซอมบี้ อันนี้เรียกว่าแก้วทรง highball นะครับ ก็คือถ้าเราเห็นแก้วงานวัดบ้านเราเนี่ยเราเรียกว่าแก้ว highball ได้เลยนะ ก็คือเป็นแก้วใส่น้ำเปล่าใส่น้ำหวานโดยทั่วไป อันนี้มีลีลานิดนึงตรงมีรอยบุ๋มหน่อยๆ แต่ก็ยังเป็นทรง highball อยู่ดีนะครับ ส่วนอันนี้ชื่อแปลกๆเนาะ ชื่อซอมบี้นะครับทำไมชื่อแบบนี้นะ คิดว่านะครับคือด้วยความที่เป็นแก้วที่หลักๆ แล้วใช้ในบาร์เวลา เสิร์ฟเครื่องดื่มเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ได้มากินอาหารใช่ไหมครับมาเต้นมาพูดคุยนะครับเขาก็จะถือแก้วแล้วก็คุยแล้วก็เดินไปหาเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยนะซึ่งในบาร์โดยปกติแล้วเนี่ยจะไม่มีโต๊ะสำหรับวางแก้วเยอะจะมีโต๊ะแบบตามมุมต่างๆนิดๆหน่อยๆนะครับทีนี้พอลูกค้าดื่มเครื่องดื่มเสร็จถ้าเกิดว่ามันเป็นแก้วทรงบานๆไปวางบนโต๊ะโต๊ะหนึ่งมันก็จะวางแก้วได้น้อยใช่ไหมครับเขาก็เลยต้องทำออกแบบแก้วมาให้มันเป็นแก้วสูงสูงแบบเนี้ยนะครับผอมๆแบบเนี้ยมันจะได้วางได้เยอะๆนะครับส่วนสาเหตุที่เรียกว่าแก้วซอมบี้ผมเดาว่าในบาร์คนดื่มแต่แอลกอฮอล์ใช่ไหมครับพอดื่มเยอะๆมันก็เมามันก็มึนนะแล้วเวลาเดินไปเดินมามันก็จะเหมือนกับซอมบี้แล้วแบบเอออะไรเงี้ยก็เลยเรียกว่าแก้วซอมบี้นะครับโอเคเนาะอ่ะสองตัวนี้เราเรียกว่าแก้วซอมบี้กับแก้ว long drink นะครับ